เบิ่งจุ่มนี่แฮ่งตะงามจ้ะ เอาบ่แม่นดอกเดียวติ โอ้กอเป็นกอแล้วค่ะแล้วเบิ่ง ป๊าด เกิดแบบนี้ งามคัก สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายแอ๋วหัวเถิกพามาเก็บเห็ดหนังไก่อีกแล้วเด้อจ้า พี่น้องเอ้ย ข่อยนำมันดินฟ้าอากาศธรรมชาติบ่ไหวจ้ะละเบิ่ง เดี๋ยวก็แห้งเดี๋ยวก็ตก ทั้งร้อนเด้อค่ะนี่ แต่ละตนทั้งอันเห็ดทั้งคนหาเห็ดจ้า <laughs> เห็ดอันเห็ดแตรขาเหลืองที่ข่อยเคยจ่งไว้ดอกน้อยๆแหมพี่น้องข่อยไปส่องเบิ่งแห้งตายหมดละ ดีแต่ข่อยตั้งใจว่าสิเก็บเพิ่นไปตุนไว้เห็ดแตรขาเหลืองแหมจ้ะ ข่อยมักกินเห็ดแนวนี้ ไปตากแห้งแล้วก็เก็บไว้ได้โดนอยู่ นี่สายหนึ่งจ้าพี่น้อง ข่อยจ่งดอกน้อยเพิ่นไว้เพิ่นใหญ่เพิ่นใหญ่พอเก็บแล้วจ้ากำลังอ่อนกำลังพอดีเลย ที่จริงเพิ่นสายยาวอยู่เด้อค่ะ เกิดไปฮอดพุ่นจ้ะสิอ้อมไปฮอดต้นไม้ใหญ่ๆพุ่นน่ะจ้าพี่น้องจ๋า แต่ว่าเพิ่นบ่เกิดหมดปีนี้เพิ่นเกิดก็ห่างก็หิ่ง บาดที่นี่ก็ เว้าแล้วพากแล้วพาเบิ่งแล้ว มีเอวก็สิพาเก็บเด้อจ้า เบิ่งกอเพิ่นพี่น้องเบิ่งขา อืม ใบไม้แห้งติดเทิงๆ โอ้ย นี่ก็ได้ อยากไล่เสียงอันมากระแลงอันนี้นี่เนี่ย อันเนี้ยจ้าเนี่ย คล้องเข็มขัดคล้องอันเอาไปคล้องอันพวงกุญแจคล้องหม้องเฮากระเป๋าเฮาเข็มขัดเฮานะจ้ะ เสียงติ๊ลิกติ๊ลิกติ๊ลิกอยากไล่คือหยังนี่ นี่จ้างามบ่ อันขี้ดินซุ่มอยู่เด้พี่น้อง ทั้งใต้ขี้ดิน แต่หน้าเทิงเพิ่นแห้ง ลมจ้ะลมพัดทั้งถูกแดดแน่ อุ๊ย อืมได้อันน้อยนำ สร้างก็บ่เป็นหยัง นี่คือแตกแท้ โอ๊ยแตกอีหลีหักอีหลีเอาคือเก่าอื้ออันนั้นจ่งไว้เนาะ จ่งไว้ซะ เฒ่าบ่น้อนี่คือดอกใหญ่คักแท้โอ๊ยบ่ทันได้เฒ่าจ้ะ ดอกนี้งามงามจ้ะ จักว่ามันอีหยังมาจอบกัดหัวข่อยอีกแล้วพี่น้อง กัดดีดี ข่อยบ่เคยเห็นโตจักเที่ยอยู่ สิแม่นไฮใดหือไฮไฮฝรั่ง ไฮป่า <laughs> ไฮว่าซั่นข่อยก็ได้ คือไฮไก่บ้านเฮาอยู่บ่บุ ข่อยก็ว่าไปซั่นล่ะพี่น้องข่อยเดาเอา หนหวย เป็นตาซังอีหลีเดะ จั่งใดจั่งค่อยมาหมุนกัดอยู่ในหัวเรา อยู่ใต้ผมเรานี่แหม ส่ำนี้กำลังแซ่บเด้พี่น้อง เบิ่งนำข่อยจ้า เพิ่นอ่อนนี่ ขนเพิ่นบ่ทันได้ใหญ่ได้แข็ง เบิ่งหมู่นี่จ้ะ ไปถ่ายย้อนแสงพี่น้องแล้วเบิ่ง ข่อยบ่เอาดอกนี่ดอกนี่ สิปาดเอาจุ่มหนึ่งก่อนนะ เอาหมดนี่ละก่อน แล้วเบิ่งหอยแหว่งๆ หอยถืกหยังแทะหยังกัดบุนี่ อิหยังซิมเพิ่นบุ โอ้ยแล้วเบิ่งขา โอ้ย แตกไปทั่ว พลอยหลาย นี่บ่ทันได้ตัดติ บาดที่นี่ข่อยก็สิพาพี่น้องมาเก็บสายนี่จ้า เห็นบ่จ้าพุ่นน่ะ ยาวไปฮอดพุ่นค่ะ ข่อยเคยเก็บสองเที่ยแล้วเด้อค่ะสายนี่ ไปจ้าไปเก็บนำกันเลยจ้าบัดนี้ อันนี้บ่เอาดอกค่ะ โอ้ยละโตนเด้มาแห้งแท้น้อเห็ดเอ้ย ข้อยเรียกเอาเด้อจ้านี่ อันดอกงามๆก็จั่งเอา ดอกขี้ร้ายจั่งซั้นก็ ปล่อยเพิ่นไว้ให้เพิ่นเป็นเชื้อซะ ที่จริงอั่นเชื้อเพิ่นก็อยู่ในขี้ดินอยู่ใต้ขี้ดินพู้นล่ะพี่น้อง เพิ่นเกิดขึ้นมาซุเที่ยเกิดแต่หม้องเก่านี่ล่ะ แต่ว่าบ่ได้ขึ้นซุปีจ้ะแล้วแต่ดินฟ้าอากาศ อ่านก็โอ๊ยลืม บ่แม่นลืม ว่าแม่นอั่นเหลียวบ่เห็นว่าแม่นเล็นไปบ่ฮอดพู้น อื้อแล้วเบิ่งอันนั้น เหลียวบ่เห็นแหมข้อยแหมอยู่ใต้ใบไม้พะนะ ไปเบิ่งเอาได้บ่โอ้เอาได้แล้วเนาะ นั่นน่ะ โอ้ยขี้เข็บน้อยติบ่หั้น ขอโทษขออภัยหลายๆว่าแม่นขี้เหงื่อ ว่าสิบ่เอาดอกแฮ่งเอานี่ โอ๊ยหักแล้ว โอ๊ยคันข้อยคันข้อยคันหัว ตาหน่ายแท้น้อมันยังมาเจาะหัวกัน พี่น้องจ๋า เดือนหน้ายายแอ๋วหัวเถิกสิบ่ได้อยู่บ้านเก็บเห็ด พาหมู่เจ้าเก็บเห็ดตั้งว่าเกือบเดือนพุ่นเด้อจ้ะสามอาทิตย์แล้วค่ะ ถ้าเป็นไปได้พี่น้อง อย่าว่ากันเด้อค่ะ ถ้ามีเห็ดเก็บข้อยอาจสิเก็บเห็ดเฮ็ดคลิปตุนไว้อัปโหลดไว้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งตอนที่ ข่อยบ่อยู่บ้านจ้ะจักสิเป็นจั่งใดก็แล้วแต่ดินฟ้าอากาศเนาะจ้ะจักสิมีเห็ดให้เก็บบ่เพราะว่า ร้อนมาอีกนี่ล่ะค่ะนี่ จั่งใดก็จะว่าข่อยเด้อถ้าข่อยเฮ็ดแบบนั้นนะจ้า เพราะว่า ก็ย้านพ่อแม่พี่น้องคิดฮอด คันมีคลิปตุนไว้ให้เบิ่งข่อยก็สิเฮ็ดค่ะ ข่อยก็สิเฮ็ดแต่คลิปเก็บเห็ดนี่ล่ะพี่น้อง เก็บเห็ดเก็บของป่านี่ล่ะข่อยบ่เฮ็ดดอกแนวอื่นนั่น มันบ่มีแนวอื่นสิเฮ็ดจ้ะ บาดที่นี่ข่อยก็สิพามาเก็บสายนี่จ้า ก็สิค่อยๆหมุนโทรศัพท์ อย่าวินเด้อเพิ่นน่ะค่ะ ไปทางนั้นเริ่มใหญ่หลายแล้วจงไว้ให้เพิ่นใหญ่เพิ่นก็ใหญ่อยู่ล้มแล้วก็มีจ้าเพิ่นน่ะ พูนไปฮอดกกไม้แล้วก็อ้อมมาทางนั้น แล้วก็มาทางนี้อีกมาทางหลังข่อยนี่ล่ะค่ะนี่ บ่แม่นหยังดอกจ้าพี่น้องจ้าที่ข่อยว่า มันบ่มีแนวสิเฮ็ดคลิปนะ ที่จริงก็คันสิเฮ็ดก็ เฮ็ดได้อยู่บ่อึดแต่แนวสิเฮ็ดคันเรารู้เฮ็ดเนาะค่ะแต่ข่อยบ่มัก ข่อยมักเฮ็ดคลิปเก็บของป่าเก็บเห็ดข่อยมักเฮ็ดในสิ่งในแนวที่ข่อยมักแหมจ้าพี่น้องข่อยมักเบิ่งแบบนี้แล้วข่อยก็เลยเฮ็ดแบบนี้นะจ้า อันนี้คือความจริงนะคะแล้วก็ แมวน้อยนั่นแหล้วข่อยเลี้ยงลูกแมวห้าหกตัวพู้น <laughs> ตอนนี้ก็ลูกสาวก็เอามาฝากไว้สองตัว มีแต่ลูกมีแต่หลานโอ้มีแต่ลูกซะมีแต่หลานสี่ขาเต็มเรือนแม่ใหญ่แอ๋วหัวเถิกเด้อพี่น้อง มักหลายฮักหลายฮักแฮงแพงหลาย อย่าว่ากันเด้อค่ะข่อยมักข่อยฮักอีหลี จนลูกสาวข่อยได้ว่า แม่บ่ฮัก ลูกคนฮักแต่ลูกแมวว่าซั่นว่า <laughs> ฮักอยู่ฮักคนละแบบละอย่างซั้นดอก เว้าสู่ฟังจ้า อย่าเบื่อนะคะ อึดแนวเว้าแหม <laughs> อึดแนวสิพากพี่น้องเบิ่งอันนี้กำลังสิเริ่มแก่ ที่จริงบ่เป็นตาแก่ดอกแต่ว่าข้อยว่าเพิ่นบ่ได้ อันอิหยังเกาะเพิ่นบ่ได้น้ำนะ เพิ่นก็เลยอั่นแก่แดด อันนี้บ่เอาดอก มาเบิ่งฮอยแหว่งคันบ่แหว่งคือสิงามแท้นี่ ข่อยก็ย้านเพิ่นหักเพิ่นแตกข้อยก็ค่อยค่อยค่อยๆว่าซั้นลางเที่ยทั่งเอาแหมพี่น้องลืมหลงแหมแปรงทั่งเอาหักเกาะแล้ว เอาบ่ฮึเอาก็ได้ พี่น้องพี่น้อง พวกเจ้าเชื่อข้อยบ่ ข้อยเคยเห็นแล้ว นี่ เราจ่งจั่งซี้ไว้นี่ คันเพิ่นได้น้ำนี่ เกิดขึ้นมาอีกป่งขึ้นมาอีกเด้อเนี่ยจ้ะแต่ว่าแฮ่งบ่สมบูรณ์ ข้อยเคยเห็นอยู่ เอาดอกนี้บัดนี้ก็สิได้ย้ายหม้อง สายเดียวกันนี่ล่ะจ้ะแต่ว่าเพิ่นอยู่ห่างกันก็เลยว่าย้ายหม้อง <laughs> เอ้าพี่น้องบ่หนึ่งอันข้อยจับไปถูกแมงบ้งเขียวน้อย อยู่เทิงหัวข้อยก็แม่นแมงบ้งเขียวนี่บ่ตอดหัวข้อยดีๆนี่ คันๆนี่ซั้นน่ะข้อยก็บ่รู้คือกัน ข้อยว่ามันอิหยังว่านุ่มๆซั้นข้อยคลำไปคลำไป เอาออกมาเบิ่งแล้วว่า ท้องแตกแล้ว <laughs> มันอยู่เทิงหัวข้อยข้อยก็จับออกมาเนาะอยู่หม้องผมติดผมเราเนาะก็ท้องแตกแล้วตายก็หม้อง <laughs> เด็ดสมอเลก็หม้อง ใส่แล้วหือข้อยเอาวางลงไสมื้อนั้นข้อยข้อยเอาวางลงก่อนข้อยสิเก็บอัน อันอันอันจุ่มนี่ล่ะจ้ะแต่ว่าข้อยจำบ่ได้หม้องใดแล้วบุ <laughs> ซั้นล่ะอยากมาขึ้นหัวคนหลายผู้ใดสิรู้ ว่าเธอคือผู้ใด จับออกมาก็ขี้แตกท้องแตกเลย <laughs> ตายเลย <laughs> สงสัยสิได้ใส่หมวกอีกแล้วเนาะนี่ ใส่หมวกแล้วค่ะ ใส่หมวกปิดหัวไว้แล้วบัดนี้ บ่รู้ว่าสิแมมี <laughs> แมงบ่รู้ว่าสิมีแมงอิหยังหมุนเข้าไปในหัวในผมข้อยได้อีกบ่ ไปฮอดบ้านนี่ข้อยได้อาบน้ำสระผมเหยียบซุมื้อเด้อพี่น้องให้ว่าซุมื้อโลดมื้อใดที่ข้อยมาป่านี่ข้อยคันแหม อันบ่แม่นเหาเด้อค่ะ <laughs> บ่แม่นเหาดอก จักว่าแมงอิหยังเว้ย บ่เคยเห็นโตจักเที่ย ลางเที่ยข้อยอั่น ข้อยสิเอายาหม่องแหมพี่น้อง <laughs> นวดหัวข้อยยาหม่องชนิดน้ำนะนวดนวดนวดโอ๊ยคันเกาอย่างดีแล้วทั้งคันทั้งแสบมันดีเป็นหยัง เราจั่งค่อยไปสระเอา โอ๊ยกล้องก็สิล่มเห็นเห็ดล่มกล้องก็สิล่มนำแล้วเบิ่ง โอ้จักแม่นแห้งอีหลี ดอกเห็ดนี่จ้ะข้อยหมายถึงดอกเห็ดเทิงๆขึ้นนี่ แห้งแห้ง ตัดออกเบิดซะ แต่ละขานะโอ้นี่แม่นบ่ อุ้ยสองกอว่ามันกอเดียวกัน ตัดออกหลายเติบอยู่จ้ะนั่น เบิ่งอันนั้นเฒ่าแล้วพุ่นน่ะ บ่เอาดอก เฒ่าเกิน เก็บต่อจ้ะเอ้า คือง่วยบึบอันหนึ่ง <laughs> หักหักออกมาได้จั่งใด เอาบ่เนี่ยเอาก็เอาเอ้า โอ้ยมันขี้ร้ายแท้ มันขี้ร้ายแท้เดี๋ยวนี้อื้อ สิแต่ข้อยว่าข้อยสิเลือกเอาแต่ดอกงามๆมาเดะ ดอกบ่งั้นขี้ร้ายขี้ร้ายก็เอาเพิ่น ได้หลายเติบแล้วเด้พี่น้องเก็บจากสายเหรอ สองสายครึ่งติ <laughs> สองสายครึ่งว่าซั่นแนวมันบ่เต็มสายเนาะ พี่น้อง เบิ่งแม่ยายแอ๋วหัวเถิกเก็บเห็ดมื้อนี้จ้ะเอาใส่กระตาเลยเรียงกันไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยขนาดจ้ะ ลอดเข้ามาเอาใต้อุ้มไม้นะพี่น้องแล้วเบิ่ง อุ้มไม้ก็อยู่ใกล้ๆแดด อันนี้เพิ่นอยู่นอกๆแน่แล้วเพิ่นถูกแดดถูกลมหลายแล้วเบิ่ง แห้งหมด แห้งหมดแล้ว อู้อย่างงามเลยคันบ่แห้งคือสิงามจุนี่ เดี๋ยวถมหูจ้ะนี่ก็สายเดียวกันค่ะเพิ่นออกมาทางนอกข่อยสิข่อยสิเอา อันที่สีใหญ่เติบเด้อ บ่เอาเบิดดอก รอดก็รอดบ่รอดก็เรื่องของเพิ่นเนาะจ้านี่ <laughs> คือว่าล่ะจักสิเฮ็ดจั่งใดได้เฮาควบคุม ธรรมชาติบ่ได้พี่น้อง นี่จ้ะ พี่น้องจ๋า ข่อยพาแวมาเบิ่งมายามเห็ดแตขาเหลือง หมู่หนึ่งอีกหมู่หนึ่งเด้อจ้านี่ อันนี้ข่อยตั้งกล้องอยู่แต่ว่า ข่อยสิบ่ได้ตัดขาให้เบิ่งเด้อจ้า บ่ต้องเบิ่งก็ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะตัดขาเห็ดอะเนาะอันนี้ เก็บให้เบิ่งซื่อๆก็ได้ดอกเนาะค่ะดอกน้อยขึ้นมานำอีกละ จงไว้จั่งซั้นจักสิได้ใหญ่บ่ได้ใหญ่ ที่เพิ่นถูกแดดไหม้ก็หลายพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เดี๋ยวไปเห็นดำปื้อปื้อแต่ละต้นนี่ โอ้ ได้ถึงดอกน้อยขึ้นมานำหลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะจ้ะ ตัดขาจักบาทกันเด้อจ้า ถ้าเพิ่นแห้งแบบนี้ไคอยู่จ้าพี่น้องนี่ละเบิ่ง ดีแต่ข่อยว่าอุตส่าห์ว่าจ่งเพิ่นไว้อยากเก็บดอกใหญ่ๆแห้งหมดแห้งตายหมดเหลือน้อยๆหนึ่ง มีหลายหม้องหลายกลุ่มเก็บอยู่จ้าแต่ว่าเพิ่นบ่รอดแดดน่ะ ที่ข่อยไปส่องเที่ยวไปส่องอยู่ เอ้ยหนามอิหยังวะว่างั้น <laughs> แทงมือคนแหม อ่ะอันใดพอตัดให้เบิ่งได้ก็ตัดให้เบิ่งอยู่จ้า บางอันก็บ่ได้ตัดให้เบิ่งเด้ออย่าว่ากันเด้อ เบิ่งนี่นำข่อยจ้าถ้าแห้งแบบนี้ โอ๊ยขาดถ้าแห้งแบบนี้ไปเลยก็ไคเด้อพี่น้องบ่ไหม้บ่ไหม้แบบนี้เนี่ยถึงๆนี่เห็นบ่จ้านี่อันนี้ไหม้ไปแล้ว เพราะว่า ข่อยเอาเพิ่นไปผึ่งไปตากคือเก่าแต่มื้อนี้ข่อยสิบ่ผึ่งเด้อค่ะ มื้อนี้ข่อยสิไปหมกเลยเตรียมไว้แล้ว เตรียมหมูไว้แล้วแต่ว่า บ่มีผักชีลาวก็สร้างบ่ใส่ก็ได้ ใส่แต่เห็ดกับหมูกับไข่แล้วข่อย แซ่บกะโดะ เว้ามาแล้วน้ำลายแตกหิวข้าวเด้อบัดนี้ เคยเลี้ยวไปทางใดหม้องใดก็ดำเบิดไหม้เบิดพี่น้อง ข่อยจักแม่นเสียดายแฮง คือเห็นปีแรกข่อยมาพ้อดงนี้ใหม่ๆ ตอนนั้นข่อยคิดว่าก็สิแม่นเดือนพฤศพฤศจิกาจ้ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆแล้วโอ้ข่อยว่ามันข่อยถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วพี่น้องดีใจหลายอะเบิ่งจ้าพี่น้องได้ส่ำนี้ล่ะค่ะนี่ ไปหาเบิ่งหม้องอื่นต่อเนาะจ้าเบิ่งนี่นำข่อยจ้าอีกหมู่หนึ่ง โอ้ยเสียดายเด้ โอ้โอ้โอ้หนามอิหยังก็บ่เห็นหนาม อะไรมาปักคนโอ้ยเนี่ยบ่ได้นี่หนามอะ โอ้ย เสียดายนี่ ว่าสิจ่งไว้ให้ใหญ่ก็บ่ได้ใหญ่ นี่ข่อยอยากได้ใหญ่แบบนี้ ข่อยอยากให้เพิ่นใหญ่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง โอ้ยไม่เอายากแท้อยู่ใต้ไม้ โอ้ยขาด โอ้ขาด โอ้ย เอายากแท้ ข่อยสิบ่ได้ใช้สองมือติ ตอนนี้ข่อยบ่ได้ใช้อั่น ขาตั้งกล้องข่อยเอามือถือโทรศัพท์ไว้จ้ะ เป็นกออยู่เด้อนี่แม่เอาดึงออกมาลากออกมาเบิ่งดู นี่จ้ะ โอ้ยโอ้ยพี่อีกแล้วเบิ่ง อื้อก็สร้างเถอะ มุนเบิดมุนเอแยะโอ้ยโทษทีข้อยก็ตำโทรศัพท์เจ้าของ นี่จ้ะ เอาดอกนี้ก็น่าคือดอกใหญ่อยู่ ขนาดอยู่อั่นใต้ไม้กองไม้ ก็ยังอั่นไหม้แล้วเบิ่งข่อยเอาก็น่ากลัวเนี่ย ไหม้ได้จั่งใดเนี่ยฮะ โอ้ย หักง่ายแท้น้อหักจ้อย เสียความรู้สึกเนาะพี่น้องเนาะ อุตส่าห์ว่าจ่งไว้สิให้ใหญ่ ถูกแดดไหม้เบิด ตายหมดแล้วโลด ได้หยุมหนึ่งจ้ะพี่น้อง ข้อยก็หวังว่าเพิ่นสิเกิดขึ้นมาอีกอยู่เด้อ บัดอากาศเย็นอากาศหนาวแล้วมีฝนมานะจ้ะ ตัดขากันเด้อค่ะ พี่น้องข้อยกำลังต่อสิย่าง อั่นออกป่าข้อยก็เลยแวะมาเบิ่งอั่นเห็ดแตดำกลุ่มเก่าที่ข้อยเคยเก็บดู๋ๆจ้าละเบิ่ง ข้อยมาพ้ออยู่ในป่าหญ้าแหม เก็บซั้นตั่วอย่างงามปานนี้แหมเนาะจ้ะ เก็บเคียงไม้เคียงมือแล้ว <laughs> เคียงไม้เคียงมือก็เก็บแล้ว โอ้มันเน่าแล้วติเนี่ย คือขาอ่อนขานิ่มจ้ะ ขาเหลวแหละบัดนึง มีอีกบ่ซะเบิ่งดู โอ้ยมีอยู่ดอกหนึ่งแม่นบ่น่ะ จ้ะ นี่จ้า แตดำ พี่น้องละเบิ่ง ข้อยมาเปิดหานำหญ้าก็พ้ออีก มาละเบิ่ง ดอกใหญ่ก็มีพู้นน่ะ โอ้ เหยียบมันบ่เปิด เสร็จละก็จึงมาเห็นอีกแม่นบ่บ่หั่น นี่จ้ะ เอาวางมันซะก่อน เดี๋ยวค่อยตัดขาเพิ่น โอ้ย ได้เห็ดแตดำตื้มหน่อยหนึ่งจ้ะ ดีใจดีใจ ว่ามันหมดแล้วแหม ข้อยจ่งแต่ข้อยว่าข้อยจ่งแต่ดอกน้อยๆเพิ่นไว้ข้อยว่า อั่นจักสิได้ใหญ่บ่ได้ใหญ่ว่าซั้นจุ่มกลุ่มเนี่ย อือเบิ่งอยู่ใต้กองไม้ก็มี ข้อยก็จ่งไว้ตั้งแต่อันที่ข้อยเหลียวเห็นอยู่ทางนอกเนาะจ้ะ ดอกน้อยเพิ่นน่ะ นี่ก็แม่นจ้ะละเบิ่ง เพิ่นขึ้นบ่ได้อะ อยู่ใต้กองไม้ ข้อยสิบ่ได้ยกออกอีกติเนี่ยกองไม้หม้องนี้ ให้เพิ่นได้ขึ้นอีก ข้อยสิจับข้อยสิเก็บออกก่อนนะ เป็นแนวนี้ข้อยสิบ่ได้ยกกองไม้ออกหมดนี่ติ ให้เพิ่นได้เกิดได้ขึ้นมา โทษทีเด้อจ้ามันนั่นบ่โฟกัสปานใด อืมแล้วเบิ่งแหน่ สิได้ส่องหาซะก่อนตั่วนี่ พ้ออีกแล้วจ้าพี่น้องใต้ขอนไม้แหม งามขนาด พี่น้องจ๋า ข่อยได้ตั้งว่าหลายเติบข่อยบ่ได้ถ่ายหั้นน่ะแล้วเบิ่ง ข่อยว่าคือสิบ่พ้อหลายข่อยเลยบ่ได้ถ่ายคลิป บัดทีนี้ข่อยมาเห็นตื่มอีกข่อยก็เลยถ่ายค่ะ ข่อยมาหาเปิดเอานำกอหญ้านี่แหมพี่น้องแล้วเบิ่ง งึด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 ก็ว่ามันหมดพอแฮงแล้วดอกใหญ่นี่ โอ๊ยขอโทษเด้อค่ะอาจสิวินหัวข่อยก็ลืมอีกละลืมเบิ่ง เดี๋ยวบ่มาเดี๋ยวบ่มาเปิดเบิ่งพี่น้องแล้วเบิ่ง โอ้ย ก็บ่โฟกัสให้ข่อย นี่จ้ะแล้วเบิ่ง โทษเด้อจ้าข่อยสิหมุนช้าๆบัดนี้ ได้ตั้งว่าหยุมบักใหญ่หนึ่งอีกแล้ว ขอโทษเด้อจ้า ยายแอ๋วเราบ่ได้พาพ่อแม่พี่น้องตั้งกล้องถ่ายดีๆ ตัดขาให้เบิ่งจ้าเพราะว่า เก็บของเก็บของเมียนของเบิดแล้วจังย่างมาพ้อแหม อืมเดี๋ยวเบิ่งขึ้นบ่ได้ ขึ้นบ่ได้งอแหม พี่น้องจ๋าฮอดยามที่ยายแอ๋วหัวเถิกสิได้ขอลาไปอีกคลิปหนึ่งแล้วเด้อจ้ามื้อนี้ข่อยสิมาจบคลิปอยู่หม้องดงเห็ดแตดำหม้องกองไม้ถมเพิ่นอยู่นี่ละจ้า บัดนี้ก็สิพาเบิ่งเห็ดที่ได้ที่หมานมื้อนี้จ้า นี่จ้าหมานคือเก่าเด้อ ก็ได้เห็ดหนังไก่เห็ดแตขาเหลือง เยียบโปเวมา ยามดงเห็ดแตดำหม้องนี้ค่ะแล้วเบิ่งได้ตั้งว่าหลายเติบข่อยมาหาเปิดเอาน้ำใต้ขอนไม้แน่อยู่ในกอหญ้าแน่แล้วเบิ่งมีแต่ดอกงามๆอีกต่างหากจ้า บัดที่นี่ ยายแอ๋วหัวเถิกก็สิได้ขอจบคลิปไปเท่านี้ล่ะค่ะก็สิได้ขอลาไปอีกแล้วคลิปหนึ่งจังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่พากันมาเบิ่งคลิปมาติดตามเป็นกำลังใจซอยแม่ยายแอ๋วหัวเถิกๆช่องน้อยๆเว้าหลายๆคอยพากันอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนจ้าจังพ้อกันอีกคลิปหน้าขอบคุณหลายๆจ้าโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ